ลืมเปิดไมค์
ฟรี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  โอ้ยยิงอยู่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 ไม่เคยกลัวใครเลยนะถ้าผมเล่น carry อ่ะเขาเรียกว่า position god สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับผมตอนนี้นะครับยอด sub ผมเนี่ยจะ สองแสนห้าหมื่น แล้วนะครับฝากกดติดตามหน่อยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอยอนรีมิกครั้งแรกอะครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าเทพยอนนะเขาเล่นกันยังไง เอ่อยอนนี่ใช้ flicker เนาะ ใช้คีย์สิบหกเนาะ item เซตนี้เนาะ ต้องออกไอ้นี่บ้าทารอนป่ะ ยอนต้องออกทารอนป่ะ ขอดุดุได้เลยเดี๋ยวกูดุเป็นหมาฮ่า ฮ่าดุพอไหมดุพอไหม อย่างนี้เขาเรียกดุพอไหม เดี๋ยวอยู่ใกล้กูกัดให้ด้วยขาแหว่งหมด ไม่ได้ดู offlane ทีนั่นน่ะสิ ผมตั้ง offlane ไปแล้วนะ วิธีการเล่นยอนนะครับไม่ยากเลยนะแท็กเยอะๆรวยเยอะๆแล้วก็จะรวยแล้วก็จะแรงแล้วก็รวยแล้วก็แรงแล้วก็รวยแล้วก็แรงแล้วก็รวยแล้วก็แรง
The wind does my bidding.
ยังโอเคยังโอเค
Heed my call! Nothing clears your mind
เฮ้ยจะตีคลิปจนกูล้านไม่ได้เพื่ออะไรไป
like arrow.
อย่าตีคลิปอย่าตีคลิปกูมองไม่เห็นกูต้องล้างคลิป โอ้โหนกเลี้ยวออกกระสุนบักปอบเอ้ย ก็มาดิก็มาดิก็มาดิจะให้กูกลับบ้านคนเดียวเหรอไม่ยอมบอก นี่เชิดมังกรเชิดมังกรเจ็ดเกมเจอกันแน่ รอด้วยรอด้วย
I remember every single shot I've ever fired.
ไปดูแก๊กจะฮุก ดิจิตอลดิจิตอล เนี่ยเจ็บเจ็บ แล้ว
It's not about the target.
เจ็บแล้ว เอ็มสิบหก กูอะ
It's about the grouping.
เฮ้สวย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  เส้นนี้อุ้ยลัมเบอร์ลัมเบอร์กูเดินนำมึงแล้วเนี่ย ไหวพริบต้องมีดิ
Heed my call!
ไปแล้วเว็บกลางฟรีได้เคลียร์ก่อนครับได้เคลียร์ก่อนก็สบายครับ
With this bow, I fear nothing.
An enemy has been defeated.
This!
ผมหยุดยิงธนูพอดีนะครับแก๊กเลยไม่โดน ยังไม่เสีย flicker นะครับผมคุณพงยี่สิบบาทครับผม
สกินอุลตร้าแมนระหว่างฟอเรนกับเรียวมะ ผมจะเอาตังที่ไหนซื้อครับน้องมิก
อ๋อมึงเอาตังค์ให้ไหนซื้อ เอาตังค์ <laughs> ผมก็จะผมก็ซื้อให้ไม่ได้นะครับแต่ ขอบคุณ
The wind
เจอเลนนะครับเจอเลน
does my bidding.
ยี่สิบบาท ครับ
รีมิกเก่งเกิน
skin ฟอร์เรนไม่ต้องซื้อนะครับสามารถเอาฟรีได้นะครับ skin ฟอร์เรนส่วนเรียวม้าเนี่ย น่าจะต้องทำงานเอานะครับผมแนะนำได้แค่นี้นะ ต้องมานั่งตอบคำถามอะไรไม่ได้วันๆสวยโดนฮุกสวยไปก่อน
An ally has been defeated.
Heed my call! To the sun!
นิดเดียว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 
Wind!
ดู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 
นี่มันยอนเล่นอย่างโปร
ขอบคุณขอบคุณ เอ เอฟ ซี ยี่สิบบาทครับผมไม่ใช่นะไม่ใช่กูนะยอนเล่นอย่างโปรไม่ใช่กู เทพยอน
It's not about the target.
ไม่ไม่มีความเก่งหรืออะไรเลยกูยิง
It's about the grouping.
An ally has been defeated.
จงดู จงดู โอ้อ้าวอ้าวจงดู โอ้อ้าวอ้าว อ้าวไม่โดน
With this bow,
โทษครับโทษทีครับ
I fear nothing.
ในเมื่อ <laughs> ยิงไม่โดน
The dragon! Nothing clears your mind like aiming an arrow.
ใช่ไหม <laughs> กูอายตัวเองครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อม
An enemy has been defeated.
Remember every single
Your tower has been destroyed.
รีเทิร์น รีเทิร์นรีมิกนะครับขอบคุณครับยี่สิบ บาท
Your team has destroyed a tower.
โชว์ยอนหนึ่งถึงห้าหน่อยครับ
หนึ่งถึงห้านะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับให้กูนับเหรอมาดีมาดี หน้าสั่นไปเลยว่ะแกล้งนะครับ ว่าไม่ได้ครับ
The wind does my bidding.
จะฮุกกูมันจะฮุกกูมันจะฮุกกู มันจะฮุกกูมันจะฮุกกูมันจะฮุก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 
Keep an eye on the tower. This! To the sun!
ไม่นี่ด้วย มันไม่มันไม่แอนตี้ด้วยมันไม่แอนตี้ออกด้วยผมจับสองนำนะครับเพราะว่าพาทิตย์ผมแรง
Your team has destroyed a tower.
Unleash the dragon! Wind!
ได้นะได้นะขอบคุณเอ่อ ฮัสกี้นะครับผม
นี่มันโวยวายชาแนลนี่นา
ไวไวชาแนลนะครับผมขอบคุณฮัสกี้นะครับขอบคุณครับ ได้กี่นี้วะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชื่อใจในตัวผม เทพแห่งธนูเทพแห่งยอน เทพแห่งรีมิก เพื่ออะไรไม่รู้แปลว่าอะไร ทำร้ายทำร้ายก็อยากให้ฮุกโดนอยู่นะแต่ใช้ความสามารถหน่อยดิพวกมึงเนี่ย
An enemy has been defeated.
ฟิกดูดฟิกดูดฟิกดูด
An enemy has been defeated.
ไหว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 โคตรฟรีเฮียนึกว่า
Enemy.
main carry เล่น
Your team has destroyed a tower.
ตาย
An enemy has been defeated.
ไม่ต้องกลัวไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเฮ้ยขอบคุณน้องฟูยี่สิบบาทขอบคุณครับ เอ้ยเงยหน้ามาดู
สวัสดีครับพี่รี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 ยูส
ลิ ไอ้ฟุกเอ้ยขอบคุณขอบคุณน้องฟุกมากนะครับก็หลังกูรั่วได้ไงอ่ะไม่ได้ดูเลยเงยหน้าขึ้นมา อ่านแป๊บเดียวหันลงมาแม่งหลังหลังรั่วแล้วแล้วค่ายเรียมาก็ไม่ได้ด้วยโอ้ยรียูทเอ้ยหมดกันพญายอนรีมิก รีมิกซ่าห้าเลนจริงๆถ้าห้าเลนได้ก็มันแชมป์เลยนะแชมป์โลกนะ ยิงตอดยิงตอดครับปี๊ดตุ้มไปโดนนะครับผมอันนี้ผมเล็งเลยนะตัวเพนนะเล็งเพนไว้ เปิด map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  เราเอา dark ได้เลยเนี่ย ขอบคุณพี่ชุบครับผมเก้าสิบเก้าบาทขอบคุณครับตัวปลอมแล้วตัวปลอมแล้วเนี่ย
ลืมเปิดไมค์
ฟรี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 
You have defeated an enemy.
ไม่ไม่ลืมไม่ลืมผมไม่อยากให้ฝั่งฝั่งเราได้ยินไงแต่เขารู้ว่าเป็นรีมิกเล่นยอน
An ally has been defeated.
อะไรอะไรอะไรแค่เดินก็หลบได้แล้วสกิลมึงอะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
You have been defeated.
โอ้ย มาผมมองไม่เห็นว่าโดดเข้าหญ้า
Ultimate.
สวัสดีครับรีเทิร์น
โอ้ยยิงอยู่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 
Shut down.
ยิงอยู่ยังไม่ตาย ตายซะมึง
Enemy has been defeated.
แต กไม่แตก เสียงดังอย่างเดียวไอ้เหี้ยไม่เคยจะ ไม่เคยจะสำเร็จเลย <laughs> มายอนยอนมันยิงธนูไงมันต้องลุ้น
Enemies missing.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Retreat. Clear minions in Slayer Lane.
โอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Take the Slayer Lane.
The run this! To the sun!
มาเด้มาเด้มาเด้ ไม่เคยกลัวใครเลยนะถ้าผมเล่น carry อ่ะเขาเรียกว่า position god position ผมถึงแม้ว่าจะแหลมนะ แต่ไม่ตายนะครับมันจะทำ damage ได้ตลอด นี่แหละฉายาวงการผม position god โอ้ยว่ามันอยู่นี่แน่เลยว่ะ
It's not about the target. It's about the grouping.
ตูม หลบมันหลบไงมันอยู่แต่มันหลบ นี่เขาเรียกว่า sense
Heed my call! Unleash the dragon!
ไม่มีสักตัว ไม่เคยกลัวใครเลยนะถ้าผมเล่น carry อ่ะเขาเรียกว่า position god เฮ้ยเฮ้ย position position god ด้วย โอ้
You have been defeated.
เพิ่งโหมไปกูเพิ่งโหมไปกูเพิ่ง
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยกูเพิ่งโหมไป position god โดนดึง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่ ก็แบบ ไม่ยังไม่ god ยัง
An ally has been defeated.
มันก็ยังแบบไปได้อีกก็ยังไม่ god เท่าไหร่ครับมีพลาดนิดเดียวเนี่ย ไม่ยากแค่นี้
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ดูแล้วครับดูแล้วดูแล้ว
ดูคลิปไกหงิดวันนี้รึยังครับ
ดูแล้วครับดูแล้วครับ ก็ position god มันก็ต้องมีอย่างนี้แหละก็ถ้าเราอยากจะ god อยากจะอยู่ใน position ที่สวยอ่ะ
An ally has been defeated.
มันก็ต้องแหลมเป็นธรรมดาพลาดบ้างนะ แสบรู้สึกแสบหลังไงไม่รู้อ่ะเหมือนเราไปแถอะไรกันมา
Victory!
อ่า ไปครับไปครับพันห้าแน่นอนวันนี้พันห้าแน่นอน ใครเข้ามาไออย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดติด ติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์ให้ให้หน่อยนะครับผมกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เออ เขาเรียกผมว่า position god นะครับผมกดติดตามให้หน่อยนะ